พบกับรถมือสองร้อยเอ็ด OTTO USED CAR นะครับผม วันนี้มี สำหรับใครที่ถามหาไททันนะครับ ไททัน VG นะครับ VG Turbo ปี 2013 จด 2014 นะครับ รถสีเดิมบางทั้งคันนะครับ สีเดิม ทั้งคันนะครับ สีเดิม ทุกชิ้นน็อตไม่ขยับนะครับ บางป้อง บางเฉียบนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน กระจกเดิมนะครับ ไม่มีชนแน่นอน 100%นะครับ จัดทรงยีราฟแคระมาแล้วเรียบร้อยนะครับ รถเป็นตัวสูงนะครับ รถเป็นตัวสูงนะครับยาง265 60 18นะครับ ก็สีรอบคันนะครับ สียังสวยนะครับ สียังสวย แม็กไลเนอร์มีพร้อมนะครับ พร้อมใช้งานราคาคันนี้เอาไปเล่าๆครับ 168,000ครับ ปี 13.14 168,000 บาท เดี๋ยวขัดไฟตาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่อง นี่รถเพิ่งเข้ามานะครับผม เดี๋ยวเบาะเป็นหนังเดิมนะครับผม นี่นะครับ หนังแท้นะครับ แต่ว่าตึงเดี๋ยว ตรงนี้เก็บให้นะครับ เดี๋ยวเก็บให้ นี่ครับเครื่องไมล์ 150,000นะครับ รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นตัวท็อป นะครับพวงมาลัย multifunction มีแอร์แบ็กนะครับผมแอร์แบ็ก กระจกไฟฟ้า ใช้งานปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานปกตินะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้า ใช้ได้ปกตินะครับ ตัวท็อปนะครับผม ป้ายแดงน่าจะ800,000กว่าครับ 700,000ปลายนะครับคันนี้ วันนี้เอาไป168,000 บาท 168,000 บาท
รถอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอ่ะเปิดเครื่องให้ดูหน่อยครับ ห้องเครื่องยังไม่ล้างเลยนะครับ มา รถเพิ่งเข้ามาวันนี้ ให้ดูกันดิบๆนะครับ ความแห้งนะครับ รถบ้าน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้
นะครับ รถเดิม นี่ครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรง เครื่องนิ่มๆนะครับ ไอไม่มีนะครับ นี่นะครับผมเดิมจริงๆนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ล้างนะครับ ไม่มีการล้างใดๆทั้งสิ้น หน้าไม่มีขยับนะครับ หม้อน้ำเดิม น้ำยาหล่อเย็นเดิมนะครับ รถเพิ่งวิ่งมานะครับ สวยๆนะครับ 168,000นะครับ
ไม่เคยขยับ
168,000ใครรีบทักมาเลยครับ 0926500292 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ